สวัสดีครับ จาก คราวที่แล้วนะครับได้พูดถึงตัวเปลไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามีเปลน้ำหนักเบานะครับ แล้ว ถ้าเรามีเชือกหนัก นะครับมันก็ไม่แมทกันถูกต้องไหมครับ ผมก็พยายามค้นนะว่าเฮ้ยเราจะใช้เชือกอะไรได้ยังไงที่มันจะมีปัญหามันจะไม่มีปัญหายังไงนะครับสำหรับการผูกอะไรกับต้นไม้นะครับที่ดีที่สุดนะครับ คือ strap นะครับก็คือที่เป็นสายรัดที่เป็นเบลรัดนะครับ แต่สำหรับถ้าจะใช้เชือกนะครับหลายคนเลือกที่จะใช้เชือกนะครับ พาราคอร์ด นะครับพาราคอร์ดจะเป็นเชือกเส้นเล็กๆนะครับน้ำหนักเบาเบามากนะครับเพราะมันเป็นเชือกเส้นเล็กนะครับ แต่ในการผูกเปลนะครับที่จะต้องเอาไปผูกกับต้นไม้แล้วแรงดึงสูงๆนะครับเชือกพวกนี้มันจะบาด ตัวเปลือกไม้นะครับ มันจะทำให้พอเปลือกไม้มันขาดต้นไม้มันก็ไม่สามารถจะส่งน้ำส่งอาหารขึ้นไปเลี้ยงต้นมันได้แล้วสุดท้ายมันก็จะตายนะครับ ผมถึงมองว่า ผมไม่อยากจะใช้เชือกพาราคอร์ดเชือกพาราคอร์ดราคาไม่แพงครับเชือกพาราคอร์ดราคาไม่แพง แล้วผมไปนั่งหาว่ามันมีเชือกอะไรขายบ้างนะครับ ผมก็เจอว่า ใน Decathlon นะครับมีแผนกหนึ่งเป็นแผนกที่ขายเชือกสำหรับปีนเขา นะครับ ตัว เชือกปีนเขาก็มีหลายขนาดนะครับแต่เท่าที่ผมดูแล้วนะครับ เป็นเชือกน้ำหนักเบานะครับความใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ราคาไม่สูงมากนะครับ ก็คือเชือกขนาด 5 มิลลิเมตร ความยาว 6 เมตรน้ำหนัก ต่อเส้นคือ 100 กรัม ผมก็เลยได้มานะครับจากที่สาธิตให้ดูแล้วล่ะ มันเป็นเชือกที่ผมถือว่าน้ำหนักเบามากนะครับแล้วก็รับน้ำหนักต่อเส้นนะครับรับน้ำหนักได้ถึง500กิโลกรัม มันเหลือเฟือครับในการที่จะใช้ในการแคมปิ้งนะครับแน่นอนว่า มันของทุกอย่างก็มีข้อเสียนะครับพูดถึงข้อดีไปละน้ำหนักเบานะครับใหญ่ไม่บาดต้นไม้นะครับ เชือกตัวนี้ 1 มีความลื่นมากพอสมควรเวลาคุณจะทำบ่วงที่มันเล็กมากๆเนี่ยมันจะเบลนไม่ค่อยได้นะครับคือมันจะมีจุดหักงออยู่ที่มันจะเล็กมากไม่ได้นะครับ อย่างที่2เชือกเส้นนี้นะครับมีการให้ตัวที่ค่อนข้างสูง นะครับการให้ตัวค่อนข้างสูงเนี่ย มีข้อดีและมีข้อเสีย ข้อดีคือถ้าเกิดคุณเอาไปผูกกับอะไรที่ต้องการการให้ตัวต้องรับแรงสะเทือนที่ต้องมีการยืดหยุ่น แน่นอนว่าเชือกตัวนี้ ตอบโจทย์ได้คุณได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาไปผูกกับ อะไรที่มันจะต้องรับแรงหนักๆอย่างเช่นเหมือนที่ผมผูกเปเห็นไหมครับผมผูกถึงระดับหัวเลยนะ แต่เวลาที่ผมนั่งลงไปด้วยน้ำหนัก80กิโลกรัม เชือกให้ตัวจนเกือบถึงพื้นดินห่างจากพื้นดินแค่ประมาณสัก 2-3 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว เนื่องจากว่า ก็อาจจะมีคนบอกว่าอ้าวก็ไหนบอกปรับได้ไงเชือกปรับได้ใช่ครับเชือกปรับได้ที่ผมปรับก็ปรับได้แต่แรงที่คุณดึงด้วยมือนะครับ กับแรงที่คุณนั่งลงไปเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะใช้แรงดึงด้วยมือเนี่ยให้เท่ากับแรงที่คุณนั่งได้ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่ว่า พอ คุณดึงไปสักพักหนึ่งคุณก็จะดึงไม่ได้ละนะครับ แต่ผมก็มีวิธีนะคือถ้าอยากจะให้มันสูงขึ้น คุณจะต้องนั่งไปพักหนึ่ง นั่งทับไปเลยนะครับ ให้เชือกมันรับน้ำหนักให้เต็มที่นะครับจนมันให้ตัวขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วพอคุณลุกขึ้น เชือกมันแรงที่มันดึงกลับเนี่ยมันจะดึงกลับ ไม่ทันนะครับเราก็ใช้ช่วงโอกาสนี้แหละในการค่อยๆปรับไปนั่งไปหลายๆครั้งค่อยๆปรับไปเดี๋ยวก็ มันก็จะพอดีแต่ปกติผมก็เอาแค่นั้นแหละครับเอาแค่สูงจากพื้นสัก 2-3 นิ้วผมก็พอละเพราะว่า มันก็ไม่ได้โดนพื้นนะครับน้ำอะไรก็จะไม่โดนเรา นะครับหวังว่า เรื่องเชือกตัวนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าสนใจเชือกพวกนี้นะครับเป็นพวกเชือกปีนเขาคือราคามันจะสูงนิดนึงเนาะผมรู้สึกว่าเส้นหนึ่ง400มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ400 บาทแต่เชือกปีนเขาแพงแพงอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นเชือก safety ข้างในมีคอหลายคอมากโอกาสที่จะขาดน้อยมากนะครับ เป็นเชือก safety ตัวหนึ่งได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ยังไงแล้วขอบคุณที่รับชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ